นะครับ มาชมตลาดกันต่อนะครับ กับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศตลาดช่องเม็กนะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศทางตลาดช่องเม็กวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดได้มานะครับ เดี๋ยวชมไปนำกันนะครับ เอาถั่วต้มนะครับ ถั่วต้ม ต้มไปเนาะถั่ว
ถั่วต้ม ถั่วหลอก
บ่หลอกลวงติ บ่ต้มคนตั๋ว
ต้มอยู่จ้ะ
ต้มอยู่ <laughs> ถั่วต้มแล้วนะครับ แม่ค้าว่าต้มแล้ว เอามื้อนั้นก็มาซื้อกินอยู่นี่ละนะครับ
มื้อนี้ก็ซื้อซอยนี่ที่ละซื้อซอยแม่ค้านี่
ครับ เดี๋ยวกลับมาครับ เอา แม่ค้าน้ำปั่นเพิ่นผสมที่ใส่สปอนเซอร์ มันตอนนั้นบ่ได้โฆษณาเด้อนะครับ <laughs> นะครับ
น้ำนี่บ่ได้หลอกลวง
ครับ น้ำบ่ได้หลอกลวง กล้วยหอม หอมหยังนี่ครับ กล้วยหอมหยังเนาะแม่ค้า นะครับ กล้วยไข่นะครับ อันนี้กล้วยไข่ใหญ่นะครับ กล้วยไข่ใหญ่นะครับ เอานะครับ เอาไปนำกันนี่ละนะครับ เอานี่ต้มนะครับ ต้มโค ต้มเนื้อติ นึกว่าต้มโค <laughs> แม่ค้ามันยิ้มปุยๆ อยู่ <laughs> นะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดเห็นแม่ค้างามก็ถ่ายดีดีเด้ <laughs> นะครับ เอาเบิ่งไปนำกันตลาดช่องเม็กนะครับ เอาด่านช่องเม็ก ตลาดช่องเม็กกันนะครับ เอาชมตลาดนะครับ บรรยากาศตลาดนี้ก็ของผักนะครับ น่าจะเป็นผักดอกนะครับ มาบักลิ้นฟ้าแล้วครับ เป็นขายความรวยกัน เอาเลยครับ เอาพอแล้วครับ <laughs> ขายความรวยกันนะครับ บรรยากาศแม่ค้านะครับ บักสมหม้อ บักขามป้อม แม่นบ่ครับ ขามป้อม ขามป้อมนะครับ ขามป้อมนะครับ เอามาหาพี่น้องทางนี้อีกแล้วนะครับ เป็นจังไดเนาะแม่ค้าโซนนี่นะครับ แม่ค้าขายหอย ขายหอย ขายจิโปมบ่ครับนี่ ถุงเท่าใดเนาะ ถั่วบ่ต้มเลยเนาะ ถั่วบ่ต้ม <laughs> ถั่วบ่ต้มนะครับ อันถั่วต้มบ่เอาเด้เนาะ <laughs> นะครับ ย่านมันต้มนะครับ เอาละครับ ตลาดนะครับ ช่องเม็กกันมานะครับ มา คันมาก็มาเบิ่งทางตลาดช่องเม็กนะครับ ของก็หลายๆ นะครับ มีบักขามป้อม อะโวคาโดนะครับ ฟักทองน้อยนะครับ เอาเพิ่นว่าปูนาบ่อนปูภูเขาบ่ บ่เนาะครับ เอาเพิ่นขายโลเท่าใดล่ะครับ
ปูนาโลละ 80 บาทค่ะ
เพิ่นโลละ 80 บาทนะครับ ปูนานะครับ ขีดละ 8 บาทนะครับ
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทเพิ่นก็ขายเพิ่นขายเอาจนได้ก็ได้พุ่นละ <laughs> นะครับ โอ้คนหลายนะครับมื้อนี้วันเสาร์นะคนหลายจักหน่อยนะครับ บรรยากาศเป็นไงเนาะผู้สาว ขายของเอาละวันสิบ่หัววันสินาบุญหมู่ตู้ใส่หนุ่มร้อยเอ็ด นะครับ เอาแซ่บบ่เนาะนะครับแซ่บเพิ่นว่าแซ่บอยู่ <laughs> นะครับ นะครับผู้สาวกินข้าวใหญ่จำหน่อยเบิ่งแต่หน้าตาเพิ่นก็สิมักคำซ้ำนี่ละ นะครับ <laughs> นะครับขายขนมจีนนะครับขายถั่วบ่ต้มนะครับถั่วบ่ต้ม ครับถั่วต้มบ่เอาเด้อพี่น้อง นะครับเอาเดินตั้งไปเรื่อยๆนะครับส้มตลาดน้ำนมร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศนะครับมีทางแก้วมังกรนะครับ ล่องกองนะครับล่องกองมะเขือครับ แก้วมังกรโลเท่าไหร่ครับโล25 บาทนะครับเอาทีมงานเด้อมาอย่าลืมมาซื้อนำเนี่ย <laughs> นะครับเดี๋ยวกลับมา เอาสมตลาดนะครับช่องเม็กน้ำนุ่มร้อยเอ็ดนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ชมกันนะครับตลาดช่องเม็กนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับในพื้นที่นะครับ นะครับเป็นว่าบักเมานะครับบักเมาใหญ่ เมาใหญ่ครับ เมาใหญ่คันเมาน้อยมันสิได้น้อยซิมเบิ่งคันว่าหวานจะซื้อเด้อบักลา <laughs> เพิ่นสมเอ้าบ่ได้ซิมแล้วสมล่ะ <laughs> นะครับเอามันก็มีมันนกคือมันหยังน้อนี่ มันนกนะครับมันนกมันคนเด้อมันนก <laughs> นะครับมันนกมันนกนะครับ เอานี่ก็เป็นขายของนะครับหมากนี่ยังนะครับมีปูภูเขาปูภูเขาปูนาครับ เอากบ กบหน้ากบบ้านกับกบคือกันล่ะครับ <laughs> นะครับกบนะครับขายกบขายกบนะครับ เอามีบักทั่วมีเห็ดนะครับเห็ดเผิ่งก็มีนะครับ เห็ดเผิ่งก็มี จีปอม ภาษานั้นเขาว่ากินนายเนาะกินนายจีปอมกินนายเขาลานบ่ <laughs> นะครับถั่วต้มก็มีว่ากล้าไปดอกถั่วต้มนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับถั่วบ่ต้ม <laughs> แม่ค้าว่าถั่วบ่ต้มนะครับ ครับ แสงอาจจะบ่ปานใดนะครับแม่ค้าว่าถั่วบ่ต้มนะบักขาม บักขามป้อมเนาะ ขามป้อมนะครับ ซื้อไปฝากหลวงพ่อเถอะแล้วนะครับเอานะครับเอาวันมีมือสิถือนะครับเดี๋ยวเดินไปเช็คนิดจักหน่อยนะครับ ครับ เอาแม่ค้าขายผ้านะครับมักผ้ากาสร้างกาหยังก็ซื้อได้เนาะแม่ค้าเนาะ นะครับผ้าทางไทยนะครับคือผ้าลาวผ้าไทยเด้นี่ นะครับขอบคุณมากๆครับ เอาเบิ่งกันไปนะครับ หนุ่มเลยก็สิเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสุดด้านนะครับ เอามาเบิ่งนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับเนี่ยนะครับเบิ่งกันตลาดช่องเม็กกันนะครับ บรรยากาศนะครับ เอาไปหาผู้สาวทางเก่านะครับ เอาคนดูก็มาขายหวยล่ะครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เลยวันนั้น
หวยร้อยเอ็ดมีบ่
มีแต่
ร้อยเอ็ด
จ้า มีแต่ 01 จ้า
101 บ่มีเนาะ
จ้า
ครับผม ครับ <laughs> มีแต่ยโส <laughs> ขายความรวย อยากได้ 101 เขาว่าสิไปออกอยู่ร้อยเอ็ดครับ